สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจ ฟอร์ดแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ และรถที่อยู่ด้านนี้นะคะ เป็นรุ่น Cab XL Plus ราคา 699,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะแต่งหล่อๆเลยเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดเลย เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อน กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้ารุ่น Raptor V6 นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ FORD Ford แบบนี้นะคะ สีดำตัดกับขอบสีส้ม เข้ากันมากๆเลยในส่วนของไฟด้านบนนะคะ ก็ติดตั้งให้เป็นไฟ 3 จุดสีส้มเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ใหญ่ๆเต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้เลย สีดำตัดกับสีขาวแล้วก็มีโลโก้รูปแรดสีส้มแบบนี้นะคะ เข้าคอนเซปต์กันทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไม่ใช่ไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ <laughs> แล้วเราก็ใส่ติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเองค่ะ ในรุ่น XL Plus เนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ว่าตัวด้านข้างเนี่ยติดตั้งอะไรเสริมหล่ออะไรกันมาบ้างนะคะ ในส่วนตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด 6 นิ้ว ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าอยากได้แบบมีหมุดหรือว่าแบบเรียบแบบนี้นะคะ มีดำเงาดำด้านเลือกได้หมดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นลายยอดฮิตเลย เป็นลายดอกไม้นั่นเองนะคะ ขอบ 18 ใส่ยาง Monster AT3 นะคะ ซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไม่ล้นซุ้มแน่นอน ล้อแม็กเนี่ยเราก็ให้เป็นตัว Next Gen เนี่ยจะให้ตัวปีกนก ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็จะทำให้รองรับการบรรทุกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ติดสติกเกอร์รูปเสือนะคะ แบบนี้พร้อมคำว่า Ranger สีส้มนะคะ ก็คือเข้าคอนเซปต์กันไปทุกอย่าง บันไดข้างนะคะเป็นแบบเรียบค่ะ มีกันลื่นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือมือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้าน เบ้ารองมือจับนะคะ ฟิล์มคิ้วกันสาดราวหลังคาติดตั้งเรียบร้อย ในส่วนของกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่ารุ่น XL Plus เนี่ยภายในหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่เริ่มจากการเปิด แคปกับประตูพร้อมกันก่อน คือมันกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ แผงประตูค่ะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตู แล้วก็ตัวควบคุมกระจกนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นปรับไฟนะคะ มี 4 ระดับเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% หน้าจอนะคะ ก็จะเป็น 3 มิติ มีรูปตัวรถเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะเป็นจอ 10 นิ้วค่ะ ถัดลงมาตรงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จมือถือนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานเบาะหนังชัดๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้ ด้านหลังก็กว้างเลยทีเดียวนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับใช้ไปบรรทุกของนะคะ แล้วคนก็ยังนั่งได้อีกต่างหากนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับภายในนะ โอเค ตัวนี้ roll bar นะคะ ติดตั้งเป็นของ Outlander ค่ะ ทรงแขนยาวแบบนี้ไปถึงท้ายรถเลย มีตัวหนังสือ Outlander อยู่ตรงนี้นะคะ สีส้ม พร้อมกับติดตั้งตัว หนังสือ Raptor นะคะแบบนี้ ในส่วนของครอบไฟค่ะ ก็ติดตั้งครอบไฟสีดำด้านไปให้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะช่วยเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเอง ฝาท้ายนะคะ ติดตัวสติกเกอร์สีส้มคำว่า Ranger ไว้ตรงฝาท้ายด้วย รุ่นนี้นะคะไม่มีกันชนท้าย แต่ว่าลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ถ้าต้องการนะคะโอเค เดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงลืมพูด ก็คือว่า ตัวโช้คนะคะ จะเป็นแบบนี้อยู่ด้านหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาดูโช้คแล้วก็พาชมรอบตัวรถสักหนึ่งรอบนะคะ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ เป็นรุ่น Cab XL Plus นั่นเองค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปีเลยนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็ ชมครบรอบคันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อหาแม่เหมียวทาง inbox เลย หรือว่าโทรมาที่ 0614695461 ค่ะ 0614695461 ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย